กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะโปเกมอนมาอีกแล้วเวอร์ชันล่าสุดนะเป็นแนวตั้งนะมีใน store ไทยนะพิมพ์ชื่อเกมไปเลยนะผมเนาะ เกมมันก็ชื่อว่านะ Wild Tamers นะ Legendary Monster นั่นเองนะ ก็มีทั้งAPK Pure แล้วก็ store ไทยนะฮะยังไงใครสะดวกตรงไหนก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description นะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะครับมา เรามาลุยกันก่อนเลยนะฮะสำหรับคนที่เล่นแนวตั้งใน BlueStacks ก็ใช้โปรแกรมNox Player นะฮะ32 บิตนะครับผมมาลุยกันเลยนะครับผม สาวกโปเกมอนน่าจะชอบนะอันนี้ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรเลยนะครับผม ใส่กันสดๆเลยนะ นี่ครับผม ก็น่าเล่นนะสำหรับคนพกพาเป็นมือถือแนวตั้งบางคนก็ชอบแนวตั้งเพราะว่ามันเล่นง่าย แล้วแนวตั้งมันภาพมันก็สวยด้วยนะ มันก็ไปได้ทุกที่นะครับผมเนาะ เนี่ยมาถึงก็ นี่เลยครับผมรับของนะจากการบอสนะเอาตัวละครนี่เข้าไปนะ ดึงตรงนี้ลงมานะฮะมีแถวหน้าแถวหลังนะฮะ อะไรแวบๆนะครับ5ดาวแวบๆเห็นอยู่แวบๆตอนนี้ก็ต่อสู้ไปก่อนนะภาพก็โอเคน่ารักแบ๊วๆดีนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะเกลือไม่เกลือเนาะ สาวกโปเกมอนไม่ควรพลาดนะเกมนี้ผมบอกเลยว่า มาอีกแล้วครับโปเกมอนช่วงนี้นะไม่ขาดสาย เราก็ใช้ตัวกากาไปก่อนนะท่านเนี่ย มีธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะฮะ กดคูณ2ต้องจบด่านต้องเลเวล25ครับถึงจะกดคูณ2ได้นะ เห็นไหมตะกี้มันก็ทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามมัน fail เนาะเหมือนอ่อนแรงนะฮะ ประมาณนั้น นี่ได้นกมาแล้ว4ดาว นี่ไงไปดูสมุดนะฮะ เราได้นกมาแล้วก็อัพเกรดนกไปนะฮะนี่ แล้วก็ใส่อาวุธตรงนี้ครับผม กด auto ไปเลยนะฮะ เอ้ยเลเวลยังใส่ได้อีกวะ ก็มันยังไม่ให้เรานั่นเนาะมันจะสอนเราอยู่เนาะก็จะมีครับธาตุน้ำธาตุดินอันนี้ธาตุอะไรไม่แน่ใจนะแล้วก็ธาตุลมเนาะมีปีกเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะธาตุไฟอันนี้ธาตุแสงนะอันนี้ธาตุมืดเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ต่อสู้ต่อนะผม ดูที่ว่าเกมนี้จะแจกอะไรบ้างนะ เขาก็ให้เราเอานกไปยืนแทงข้างหน้าเลยเนาะ ตะกี้เห็นแวบๆมีอเวกดาวม่วงได้ด้วยนะเกตมานาก็ใช้ท่าไม่ตายเห็นไหมสีเหลืองๆเต็มก็ใช้ได้เนาะ ไปเยี่ยง ไม่เปี้ยงครับผม ไปเยี่ยงนะเรียบร้อย ทุบเข้าไปทุบเข้าไป เล่นง่ายครับเป็น idle นะง่ายๆโปเกมอนเวอร์ชันนี้นะฮะ โอเคนะ ต่อไป ให้สู้ต่อนะผม เฮ้ย อย่าบอกนะบอสมีตัวเดียวนะ เจอบอสแล้วนะตอนนี้เขากด นี่ไง ดินชนะน้ำน้ำชนะไฟนะไฟชนะปีกนะปีกชนะดินนะตามนี้นี่ก็แสงมืดเนาะ สว่างกับผีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ลูกตาผีนะ โอเคนะบอสมันก็โดนเราตบไปเหมือนกันนะ <laughs> นกติดสตันนะ ก็เดี๋ยวอัปเกรดนะฮะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเกมก็น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะประมาณนั้น นี่ก็รับกล่องของขวัญนะฮะไอเดนฟรีนะฮะ แผนที่เมนูนะฮะ มีเมลด้วยนะฮะแจก อะไรเอ่ย ตั๋วเปิดกระชา5ใบหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรา อัพตัวละครได้ด้วยนะฮะอัพไปก่อนนะไปก่อน ถ้าไม่อัพเดี๋ยวเราแย่นะฮะ อัพไปสักเลเวล10ดีไหม เดี๋ยวดูก่อนไหนว่าเลเวลหาไม่เจอนะท่าน นี่ไง10ตรงนี้นะผม เฮ้ย ยังไม่ปลดล็อก skill เลยเหรอ เฮ้ยไม่ปลดล็อก skill อ่ะต้องเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยนะ ใส่นกซะเต็มที่เลยครับผมไป เก่งอยู่ตัวเดียวตอนนี้นะ แต่ไปถึงด่าน10น่าจะมีอะไรให้เปิดกระชาหรือเปล่านะครับผมเนาะ ก็เป็นเกมเวอร์ชั่นแนวตั้งนะโปเกมอนใหม่ล่าสุดก็น่ารักดีนะฮะเหมาะกับเล่นในมือถือนะฮะภาพจะสวยมาก คอมก็เล่นได้นะปล่อย auto เลย คอมก็เล่นในโปรแกรม Nox Player นะครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องตัวเกมด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆเนาะ ทยอยเดี๋ยวจะเอาเกมใหม่มาแนะนำให้เรื่อยๆครับผม ใครชอบเกมไหนก็โหลดนะฮะใครไม่ชอบก็รอเกมใหม่ต่อไปนะฮะ อ่ะ ต่อไปด่านต่อไปนะฮะด่าน7เดี๋ยวรอระบบมันเปิด เรื่อยๆก่อนนะฮะอันนี้ยังเป็นตัวกระจอกกระจอกอยู่นะ ยังเป็นพวกศัตรูกระจอกกระจอกแล้วก็ เรามีตัวละครที่ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นนกนะฮะ กับตัวแท้งแถวหน้านะฮะ ตัวตุ่นน้อยนะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็ดีนะ ไอ้ตัวต้นไม้นี่คือมันโยนอะไรไปไม่รู้นะเหมือนศัตรูอ่อนแรง เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ เรารับนี้ไปก่อน ไปเยี่ยง เจ็บไม่เจ็บนะ กดคูณ2ยังไม่ได้ครับต้องเลเวล25ก่อนนะ เริ่มหน่วงแล้ว <laughs> เพราะว่า เราเลเวล1ศัตรูแม่งเลเวล5แล้วก็เราเก่งอยู่ตัวเดียวครับนกนะฮะ โอเค ได้อาวุธมา2ดาวแล้วเห็นแบบๆเดี๋ยวขออนุญาตไปอัพตัวก่อนสักแป๊บนะฮะไม่งั้นสู้ไม่ได้ ไม่เอาตัวนี้ว่ะ เอาตัวน้องคนนี้แล้วกันไม่เอาว่ะมัน2ดาว พยายามอัพ3ดาวดีกว่าท่านนี่ อันนี้เลเวล10ไปก่อนอันนี้ก็10อันนี้ก็10นะครับผม <laughs> ไม่อัพไม่ได้ครับผม ไม่อัพแม่งกากเลยนะผมนี่ใส่อาวุธ2ดาวไปก่อนให้ตัวปูเนาะ โอเคลุย ดูเนี่ยจบด่าน10จะมีอะไร ผมจะเปิดกระชาให้ดูนะว่ามัน เกลือไม่เกลือยังไงนะผมเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับโปเกมอนนะชอบนะผมชอบนะแต่ก่อนผมก็ไม่ชอบนะโปเกมอนนะเล่นไปเล่นมาแม่งติดนะ แต่ยังหาภาคที่โดนใจไม่ได้เลยครับผม เวลาจะเล่นก็มีคนมาก่อกวนจะก็เลย <laughs> ผมแม่งเล่นโปเกมอนทีไรก็ต้องมีไอ้ตัวนั้นมาก่อกวนอยู่เรื่อยนะไม่เป็นปัญหาเลย ผมก็เซ็งนะ คนเราก็สรรหาเกมมาให้เล่นก็เล่นไปเถอะนะจะไม่ต้องเรื่องมงเรื่องมาก เกมนี้ลิขสิทธิ์อย่างงุ้นอย่างงี้เนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ย อันนี้โหลดใน store ไทยนะครับแล้วก็ APK ด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้2ลิงก์เลย นี่ลม ค่อยชั่วหน่อยปู ตีติด เอ้ยไอตัวนี้แช่แข็งเราได้ด้วย <laughs> โอ้โห เล่นได้เพลินๆนะพกพาไปไหนก็ได้นะเล่นแบบเพลินๆเก็บโปเกมอนสะสมตัว monster เราไปเรื่อยๆนะ ไปเยี่ยงเข้าไป ไปเยี่ยงเข้าไป ไปเยี่ยงเข้าไปอีกไปเยี่ยงเข้าไปอีก <laughs> โอ้เราตายก่อน2ตัวนะ เอามาดูด่าน10จบหมดแล้วนะระบบเปิด unlock นะ มีอะไรให้เก็บ นี่ฮะ city เปิดแล้วครับนี่ มาแล้วครับตู้กาชาที่เราได้จากการ จบด่านตะกี้นะฮะนี่ได้ ก้อนดำๆมา1ก้อนนะไม่รู้จะแถมอะไรมานะ โอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บแสบมาก ได้ตัว3ดาวธรรมดามาอันนี้ก็ login นะครับผมเนาะ อันนี้ก็เติมนะเติม โปเกมอนพวกเกมเติมนะนี่ อันนี้ฟรีรับไป คนไม่คิดอะไรมากไม่ต้องสู้ใครนะก็เล่นไปเรื่อยๆเก็บตัวละครเราไปเรื่อยๆนะ ถ้าอยากเก่งระดับหนึ่งก็ต้องเติมนะ ทำไมผมเปิดกระชาตะกี้ไม่ได้อะไรเลยวะ ยังมีเหลืออีกหนึ่งลูกนะฮะลองใหม่ดิ ตัวดีๆหน่อยลูก โอ้โหใครวะเนี่ยนะ แหลกครับแหลกขออภัยด้วยนะ โอเคนะ ไปดูผลประกอบการเราก่อนนะ เอาบวกสัก10ก็พอแล้วนะฮะ มีงุบงิบงุบงิบนะไอตัวนี้3ดาวไอตัวนี้เก่งไหมวะ ไอตัวนี้น่าคุ้นมากนะ รับไป โอเคไปลุยนะครับผมตอนนี้ อ้าวเข้าด่านตรงไหนอะ item shop game center dispatch save sky มีหอคอย มีถ้ำมี battle เข้าตรงไหนวะลืม อ้าวต่อสู้ตรงไหนอะ อ๋อนี่ไงเข้า battle ตรงนี้นะ reward รับของรางวัลไป ต่อไป next ด่านนะฮะ ด่าน2ก็ น่าจะลงได้เยอะนะฮะ น่าจะลงได้6ตัว นี่ไง6ตัวจริงด้วย ลุย <laughs> ก็สะสมเพชรเอาแล้วกันเล่นไปเรื่อยๆสะสมเพชรเปิดตัวละครแล้วกันนะไม่น่าจะยากนะฮะ เนี่ยอันนี้ด่าน2ก็แค่เลเวล9เองนะผม นี่ถ้าไม่ตายก็เปี้ยงนะฮะ เปี้ยงเนี่ย ใส่ไปโอเคประมาณนี้ครับ gameplay คร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เพื่อนๆสนใจก็จัดได้เลยครับสำหรับเหล่าสาวกโปเกมอนเนาะ เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันมาล่าสุดอีกแล้วแนวตั้งเนาะ จัดไปง่ายๆภาพก็โอเคสวยนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวเกมใหม่ๆเนาะ เจอกันใหม่สวัสดีครับ
That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.